นับตั้งแต่กระแสการต่อต้านสถาบันกษัตริย์อันเนื่องมาจากการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมา ปรากฏการณ์อาหรับสปริงหรือการลุกฮือของมวลชนขึ้นต่อต้านและโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการในโลกอาหรับ ซึ่งเกิดขึ้นตลอดปีที่ผ่านมา นับว่าเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดต่อความมั่นคงของราชบัลลังก์ในหลายๆประเทศในตะวันออกกลาง ซึ่งระบอบราชาธิปไตยแบบดั้งเดิมยังคงเป็นระบบการปกครองที่ได้รับการยอมรับในภูมิภาค ความสำเร็จของมวลชนระดับรากหญ้าในการโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการทำให้บรรดากษัตริย์ในตะวันออกกลางเริ่มตระหนักว่าหากราชวงศ์ยังคงยึดติดกับระบอบการปกครองแบบดั้งเดิมที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการในสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้ก็อาจต้องเผชิญกับสถานการณ์เดียวกับมูอัมมาร์ กัดดาฟีแห่งลิเบียหรือฮอสนี มูบารักแห่งอียิปต์ผู้ถูกโค่นล้มโดยพลังประชาชน ด้วยเหตุนี้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาจึงมีความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นในหลายรัฐ โดยท่าทีของบรรดาราชวงศ์ที่เคยเพิกเฉยต่อกระแสการเรียกร้องประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพในประเทศมาโดยตลอดกลับยืดหยุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กษัตริย์มูฮัมหมัดที่หกแห่งโมร็อกโกนับว่าเป็นกษัตริย์ที่เปิดกว้างที่สุดในการรับมือกับกระแสเรียกร้องประชาธิปไตยโดยทรงตอบรับข้อเรียกร้องที่สำคัญที่สุดจากกลุ่มผู้ประท้วงในประเทศนั่นคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญขนาดใหญ่ ลดอำนาจของสถาบันกษัตริย์ลงโดยกระจายอำนาจการบริหารประเทศให้กับฝ่ายตุลาการรัฐสภา นายกรัฐมนตรีรวมถึงสภาท้องถิ่นซึ่งทำให้โมร็อกโกกลายเป็นประเทศที่มีการปกครองใกล้เคียงกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมากที่สุดในภูมิภาคตะวันออกกลาง
Who demanded democratic reforms.
ขณะที่ในบาเรนถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับกระแสการลุกฮือครั้งใหญ่ของประชาชนอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนแต่กษัตริย์ฮามัดอัลคอลิฟะก็ทรงรับมือกับกลุ่มผู้ประท้วงอย่างเปิดกว้างเป็นอย่างมากโดยทรงตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นตรวจสอบเหตุการณ์การสลายการชุมนุมที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สามสิบห้า ราย นอกจากนี้ยังทรงจัดให้มีการปฏิรูปประเทศโดยเชิญผู้นำกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเข้าร่วมในคณะกรรมการปฏิรูปดังกล่าวด้วย อย่างไรก็ตามซาอุดิอาระเบียซึ่งมีการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยมาอย่างยาวนานต่อเนื่องและเข้มข้นกว่าในราชรัฐอื่นๆกลับมีแนวทางในการรับมือกับกระแสมวลชนที่ต่างออกไป รัฐบาลของกษัตริย์อับดุลลาลดกระแสต่อต้านในประเทศ ด้วยการเพิ่มงบประมาณด้านสวัสดิการให้แก่ประชาชน โดยทรงหวังว่านโยบายด้านเศรษฐกิจดังกล่าวจะช่วยลดความไม่พอใจที่ภาคประชาชนมีต่อรัฐบาลได้ ในขณะที่ข้อเรียกร้องทางการเมืองจากฝ่ายผู้ประท้วงกลับถูกเพิกเฉย โดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งไม่สามารถกระทำได้ เนื่องจากซาอุดีอาระเบียกำหนดให้คัมภีร์อัลกุรอานเป็นธรรมนูญสูงสุดของประเทศ ถึงแม้ว่ากระแสการเรียกร้องประชาธิปไตยในตะวันออกกลาง จะส่งผลให้สถาบันกษัตริย์หลายประเทศในภูมิภาค พยายามปรับตัวเข้าสู่การปกครองภายใต้หลักนิติรัฐมากขึ้น แต่นักวิเคราะห์กลับมองว่าการปฏิรูปที่กำลังดำเนินอยู่ในหลายประเทศ เป็นเพียงกลยุทธ์การปรับตัวเพื่อความอยู่รอดของสถาบันกษัตริย์ โดยปราศจากความจริงใจที่จะส่งมอบอำนาจให้แก่ปวงชนอย่างแท้จริง และคณะกรรมการปฏิรูปหรือการสมานฉันท์ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศนั้น ก็เป็นเพียงการซื้อเวลาและซื้อใจประชาชนเท่านั้น เมื่อถึงที่สุดแล้วก็ยังคงไม่มีกษัตริย์พระองค์ใดให้สิทธิในการเลือกตั้งแก่ประชาชน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของประชาธิปไตย ดังนั้น ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่ดูเหมือนว่ากำลังเริ่มผลิบานในดินแดนตะวันออกกลาง อาจกลายเป็นเพียงเหล้าเก่าในขวดใหม่เป็นการสวมหน้ากากแห่งประชาธิปไตยให้ผู้นำเผด็จการเท่านั้น